เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะอ่ะก็สวัสดีชาวเทคนิคไมโลเทคโนโลยีทุกคนเลยนะครับผมก็อยู่ผมนะครับ Diw tv นะครับผมแล้ววันนี้นะทุกคนเราก็มาอยู่กันในหน้า Discord นะครับผมของผู้พัฒนา Blox Fruits นั่นเองนะทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาสปอยอัปเดตนะทุกคนว่าในอัปเดตสิบห้านะฮะจะมีอะไรบ้างนะครับทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยก็มาอยู่ใน Sneak Peek นะโอเคก็ก็ที่คนเนี่ยจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมแล้วก็กดแชร์ด้วย Subscribe ด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองทุกคนใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับผมโอเคครับไปกันเลยมาทุกคนครับเดี๋ยวเรานะครับจะมาดูกันพร้อมกันนะครับว่ามีอะไรนะที่จะเข้ามานะผมโอเคเลื่อนลงมาก่อนนะอันนี้ก็เป็นอัปเดตสิบสามนะครับเออนี่ก็เป็นสิบสี่เนาะแล้วอัปเดตสิบห้าทุกคนดูดิเย็ดเข้นี่นะครับผมก็จะมีทางด้านผมว่าน่าจะเป็นผลพิษนะฮะทุกคนของมาโจแลนนั่นเองนะครับนี่ครับผลพิษแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะดูจากอย่างนี้แล้วทุกคนมันก็น่าจะเป็นผลพิษผลเดียวแหละครับผมนี่เห็นไหมอ่าหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะเออแล้วก็จะมีนะครับผมระบบนะฮะการเทรดนั่นเองนะทุกคนเห็นไหมครับผมนี่คือการเทรดนะฮะอ่านี่ครับสามารถเทรดของให้เพื่อนได้นะครับผมเอ้ยสมมุตินะผมสมัครตัวใหม่มาเนี่ยนะครับแล้วตัวใหม่เนี่ยครับไม่มีเงินนะครับผมแล้วแบบเออเผลอผลมังกรขายเนี่ยผมอยากจะให้แบบว่าตัวใหม่นะครับมีผลมังกรผมก็สามารถเนี่ยเทรดนะครับผมให้ตัวใหม่ผมได้เลยนะครับทุกคนโดยการที่ให้อีกตัวหนึ่งเนี่ยใช้เงินซื้อนะครับผมเออแล้วก็ให้นะ gift ให้อีกตัวหนึ่งนะแต่ผมยังไม่แน่ใจนะว่าเรื่อง game pass เนี่ยทุกคนมันจะ gift ได้หรือเปล่าแต่เห็นในนี้นะครับน่าจะได้ด้วยนะเย้ gift game pass แต่เรื่อง game pass เนี่ยมันมี gift ในเกมให้อยู่แล้วนะครับผมแต่เรื่องที่ผมคิดว่ามันสำคัญกว่ากันเนี่ยก็คือเรื่องครับที่จะสามารถ gift ผลที่แบบว่าเนี่ยครับเออซื้อด้วยเงินเนี่ยครับให้อีกตัวหนึ่งได้นะผมว่าค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับผมเวลาทดสอบสังคมถามว่าง่ายขึ้นไหมง่ายขึ้นด้วยนะเวลาเขาอยากได้ผลนี้แล้วก็ตอบแทนเขาซื้อให้เขาเลยก็คือเฟี้ยวนะฮะเท่ไปเลยนะครับแต่ผมนะไม่รู้นะครับว่ามันจะมีเรื่องการปรับสมดุลเข้ามาหรือเปล่านะครับผมสมมุติเออเราจะเทรดได้คนนี้อีกคนนึงก็ต้องอ่าราคาใกล้เคียงกับเราถึงจะเทรดได้นะครับผมไม่รู้นะว่าเรื่องตรงนี้เนี่ยจะมีด้วยหรือเปล่านะแต่มันมีราคาตีไว้ให้ด้านล่างนะผมว่าเออเนี่ยเราเทรดได้คนนี้นะผมประมาณสองล้านแปดคนนั้นเทรดให้เรากลับมาสามล้านห้าอะไรอย่างงี้นะครับผมเออก็ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะผมคิดว่าเท่เลยนะครับระบบนี้นะใครคิดเห็นไงคอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูอีกอันนึงนะครับผมนะฮะนี่ทุกคนดูผมว่าน่าจะเป็นปก Blox Fruits อันใหม่เลยนะครับทุกคนแล้วเขาเขียนไว้นะครับว่า Blox Fruits New C นะครับผม ซี สาม นะครับหรือ ซี ทรี นะครับผม coming soon นะฮะอาจจะมีนะครับผมโลกที่สามก็เป็นได้ครับผมมีกดก่อนกดก่อนกดก่อน <laughs> นะครับผมเอออาจจะมีโลกที่สามเป็นไปได้นะทุกคนนะโอ้โหขนาดวันพีซแม่งมีอะไรนะ New World ใช่ไหมกับโลกธรรมดาครับไอ้เย็ดเค Blox Fruits มีโลกที่สามโอ้โหโคตรเลท่อเลยนะฮะเห็นเขาเขียนว่า ซี ทรี นะครับผมอาจจะมีเข้ามาก็เป็นได้นะครับผมสำหรับทางโลกที่สามนะครับนี่ก็ดูสิอันนี้อาจจะเป็นเกาะใหม่หรือว่าเป็นอ่า map นะครับผมเออแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเอามาทำหน้าปกเฉยๆนะแต่ผมว่าแอดมินคงไม่ลงทุนขนาดที่แบบสร้างขึ้นมาเพื่อมาทำปกอย่างเดียวนะครับผมว่าอาจจะเป็นโลกที่สามเลยนะอันนี้นะเฮ้ยผมชอบทุกคนผมรู้สึกว่าแม่งแบบโอ้โหดูสวยอะครับผมดูดิอันนี้รังผึ้งมันเนี่ย <laughs> อาจจะเป็นรังผึ้งนะหรือลูกส้มมันทำไมมันลูกเบลเลอร์เทอร์อย่างนี้นะเนี่ยนะครับมีเห็ดนะฮะเออสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับพื้น ผมอยากเล่นแล้วรอไม่ไหวแล้วแม่งนี่ครับผมก็สปอยอัปเดตก็มีประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวก่อนที่มันจะอัปเดตเลยเนี่ยทุกคนผมขอไปเดือนหน่อยได้ไหมขอไปเดือนในเซิร์ฟหน่อยละกันทุกคนแต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเนี่ยนะครับจะเอาอัปเดตเนี่ยเข้ามาวันไหนนะขอแจ้งไว้ตรงนี้ก่อนว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับเขายังไม่ได้แจ้งมาเลยทุกคนทางแอดมินนะฮะแต่เดี๋ยวผมเนี่ยก็ถ้าอัปเดตมาเนี่ยไอ้ดิวจะมาทำเลยแบบไวๆเลยละกันโอเคทุกคนแต่ว่าเนี่ยเออก็ฟังสปอยมาใช่ไหมทุกคนอยากเห็นผมนัวไหมโอเคถ้าอยากเห็นผมนัวเดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยนะครับโอเคทุกคนไปโอเคทุกคนครับตอนนี้ผมก็มาถึงในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะเออแล้วผมก็นะครับยังไม่ได้ไปทำเผ่ามิงเลยนะฮะเออไม่ค่อยมีเวลาว่างทำนะครับเมื่อวานที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปผมก็ต้องขออภัยทุกคนนะครับผมก็วันนี้ได้ลงชดเชยสองคลิปนอกหวังว่าทุกคนจะไม่โกรธพี่นะครับน้องๆโอเคเราก็ต้องไปคาเฟ่ก่อนเลยทุกคนไปถึงนะครับทำอะไรไม่ได้เลยกูต้อง save ครับเออ save อย่างเดียวนะฮะต้อง save อย่างแรกเลยครับไม่งั้นแบบเดินไกลไม่ได้ไม่ได้นะครับผมโอเคเราจะต้องรีบเข้า save ไปเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเข้าไปนะครับเออเข้ามา save แล้วเดี๋ยวดิวขอ save ก่อนแล้วกันนะก่อนที่จะออกไปนัวนะครับเอ้ยผิดอันวะเนี่ยเอ้ยอันนี้อะไรไม่รู้ถ้าไปกดผิดนะครับเออ save ตรงนี้นะครับขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ด้วยทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องออกไปนัวนะครับผมเออไหนวะอยู่ไหนกันหมดวะนี่มาแล้วมาแล้วทุกคนด้านหลังเราเห็นไหมครับมามามาว่ะมาว่ะค่าหัวเท่าไหร่เนี่ยคนนี้ สี่ เอ็ม เหรอ สี่ เอ็ม กูอย่างงั้นก็ สี่ เอ็ม มาได้เป้าได้เป้าได้หรือเปล่าล่ะได้หรือเปล่าล่ะได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าล่ะได้หรือเปล่าล่ะแค่นั้นแหละได้หรือเปล่าล่ะได้หรือเปล่าล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโดนโอ้โหอุ้ยเกือบตายเย็ดเคเย็ดเคทุกคนเกือบแล้วนะครับผมโอ้โหแล้วคือแบบว่าเข้าไปโดนคลิปโอ้โหจะไปฆ่าเขานะครับแต่โดนมาโอเคครับก็ต้องรอเลือดเรียนะครับไม่งั้นตายแน่ๆครับ ทำอะไรครับปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ได้จังหวะนี้ปึ๊บปาไม่โดน เฮ้ยฮาคิมึงแน่นจังวะ ฮาคิมึงหนาจัดเลยโอเคไปดูดครับดูดดูดครับดูดเอ้ยทำไมเขานิ่ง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 ก็เสร็จเราดิเขานิ่งก็เสร็จเราดิยังไงเขานิ่งเสร็จเรานะครับอุ้ยอ้าวเขานิ่งครับทุกคนผมก็ตีไปแล้วกันนะครับโอ้ผมบาร์กี้เยสเฮ้ยมันหลอกกู <laughs> อ่าไอ้นี่เหลี่ยมละหนึ่งเหลี่ยมละหนึ่งนะครับอ๋อใช้ผลบาร์กี้นะครับใช้ผลบาร์กี้นะทุกคนครับโอเคเขาใช้ผลบาร์กี้อือหือเหลี่ยมละหนึ่งเหลี่ยมละหนึ่งนะครับไม่ไหวเลยเหลี่ยมละหนึ่งเยเคโอ้โหมาฆ่าผมแล้วมันเข้า safe ได้แล้วมาดิมาดิกลัวคืนกลัวคืนบอกให้เอาคืนแม่งเหลี่ยมแม่งเหลี่ยมแม่งเหลี่ยมนะครับจังหวะนี้ยังไงเข้าไปปั๊บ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 ต่อยครับผมเอ้ยมีคนมาช่วยมีคนมาช่วยมันเฮ้ยเฮ้ยทุกคนโอ้โหนัวครับจังหวะนี้ยังไงนัวนัวผมนัวสามสี่ตัวเลยก็มาดิก็มาดิโอ้โหไอเลมก็มาไอเลมมึงช่วยกูดิน้องเฮ้ยน้องกูจริงไหมเนี่ยโอเคครับอ่า หลบหลบเลมเลมเออช่วยดิน้องเดี๋ยวแอร์ไลน์เลมก่อนไอเลมรับรับแอร์ไลน์มาเจอมันในเซิร์ฟนะครับให้มันรับแอร์ไลน์ผมเฮ้ยเฮ้ยเลมช่วยกูอยู่เป็นนะเลมเลมรับยัง แอร์ไลน์ไอเลมแอร์ไลน์ช่วยกูด้วยไอ้นั่นมันยืนดูครับผมผมไม่ได้ว่ะไอ้นั่นมันยืนดูครับผมอุ้ยอุ้ยโดนไอ้ดิวโดนไอ้ดิวโดนไอ้เลมไอ้เลมยืนทำอะไรอะเลมช่วยดิช่วยดิโอ้โหเลม เลมบอกไอ้พี่มึงอย่าไปตายนะพี่โอเคถอยถอยก่อนทุกคนโอ้โหผมมาเปิดเขาเลยผมโดนเปิดแทนมาเนี่ยบอกเลยว่าผลบาร์กี้นี่แบบว่าแม่งโกงเกินนะครับดูดเอาดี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 อุ้ยอุ้ยโดนโดนผมโดนโอ้โหโดนโพโดนโพได้ได้มาดิครับอืมจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมฮะไอ้ดิวมาเปิดเขาดิวโดนแทนเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยรอบใหม่ผมเจอใครผมเปิดแล้วนะฮะถ้าไม่เปิดเนี่ยผมอยู่ไม่ได้นะครับเฮ้ยทำไมเลมทำไมเลมมันนิ่งวะมันมันมันกบฏหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยอะไรมาดิครับมาดิครับอ่าได้เลยบอกเลยได้เล่นผมบอกเลยว่าได้เล่นบอกให้อ่าเลียมได้เล่นแน่ไอเลียมได้เล่นแน่อ่า อ่าผมบอกเลยผมเอามันแน่ไอเด็กเวรนี่แม่งเกินไปว่ะทุกคนมันไม่เข้าข้างพี่มันว่ะมันไปมันไปช่วยใครก็ไม่รู้น่ะมาดิให้ลุมสองเลยคิดว่าไหวก็มาแค่นั้นแหละคิดว่าไหวก็มา มาดิ โอ้โหปากโคตรดีปากโคตรแซ่บเฮ้ยมันมาแล้วทุกคนมันบอกมาเถอะ มาเถอะมาดิครับ สามสี่ตัวทุกคนผมต้องเอาไปทีละตัวเอาไปทีละตัวครับต้องเอาทีละตัวนะผมต้องเอาทีละตัวครับหูยหูโอ้โห โอ้โหแคนมาหรือว่าอะไรวะผมก็ไม่รู้นะทุกคนว่าแคนเขาหรือเปล่านะครับผมจะไปเรียกแคนตอนนี้มันก็ต้องพับจอไปเรียกนะฮะเออโอ้โหผมถอยผมถอยผมบอกเลยอย่างนี้มันเยอะเกินไม่ไหวนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยโอ้โหทุกคนเยอะเยอะสามตัวครับอุ้ยไอ้ไอ้ลูกอีลุมเอ้ยลูกอีลุมเฮ้ยเยอะไป <laughs> เยอะไปไม่ไหวนะเนี่ยอะไรอย่างนี้มันเยอะสองตัวว่าไปอย่างนะครับไอ้สามตัวสี่ตัวนี่แม่งโอ้โหแต่สามตัว ทำได้แค่นี้เหรอสามตัวทำได้แค่นี้หรือว่าไงสามตัวทำได้แค่นี้ฮะอือหือ โอ้โหมาดิครับมาดิครับสามตัวไม่ได้แค่นี้เหรอเฮ้ยแต่ละตัวแบบโคตรกาวอ่ะโคตรกาวอ่ะโคตรกาวอ่ะมาดิครับ นี่อัดเข้าหลัง อืมมาดิมาดิทีละตัวเลยมาไล่มาทีละตัวเลย นั่น โอ้โหเยอะเยอะเยอะกูถอยกูถอยก่อนโอ้โหโอ้โหสี่ห้าตัวครับเออเออ สี่ เอ็ม เอาดิ สี่ เอ็ม สี่ เอ็ม เอาดิครับ สี่ เอ็ม รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะโอ้โหผมเอาผมเอานี่ก่อนไอ้นี่มันจะตายนี่มันจะตายนะครับไล่ดิไล่ดิปึ๊บโอ้โหปลาไม่โดน ยังไงมาดิ มาดิโอ้โหไม่โดนนะครับโอ้โหเยอะเยอะเยอะสี่ตัวสี่ตัวอ่ะไอเลม ไอเลมทะลึ่งบ้องกระเปล่าเลมทะลึ่งบ้องกระเปล่าเลมทะลึ่งบ้องกระเปล่า เลมมาดิอืมมาดิครับเลมอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ เลมมาเลมอือหือมันปาอัดผมโดนว่ะเยอะเยอะเฮ้ยโอ้ ทุกคนผมไม่ไหวแล้วว่าเฮ้ยสี่ตัวนี่ปากแซบไปเลยมาทีละคนก็เอาผมไม่ลงเน่ปากโคตรแซบผมบอกไว้ให้ลองมาทีละตัวดิเอาผมไม่ลงหรอกครับผมบอกเลยมาทีละตัวอืม อืมอันนี้เคครับอ่ามันทำหน้านิ่งเนี่ย มามาทีละตัวมามาทีละตัวเอาผมไม่ลงบอกให้มาทีละตัวเออมาทีละตัวดิ เดี๋ยวขอย้ายเลขสามกันครับมาดิมาทีละตัวก็เอาผมไม่ลงเฮ้ยอันนี้มันเลขที่เบอร์เป้า ใครจะเร็วกว่ากันใครจะเร็วกว่ากันมาดิใครจะเร็วกว่ากัน เออมาดิครับมาดิมาดิ มาทีละตัวดิน้องมาทีละตัวดิมาทีละตัวดิ อุ้ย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 รอบนั้นผมไปตบมันไว้นะทุกคนก็คือแบบเล่นเล่นมันยับเลยอะสามศูนย์นะครับอืมมาดิครับมาทีละตัวก็ผมไม่ลงผมบอกเลย มาดิมาทีละตัวก็ผมไม่ลงอะมาดิ อืมมาดิครับ เล็มเล็ม เอออัดเข้าไปครับโอ้โหผิดนั่นเนี่ยยิงผิด skill เนี่ยปึ๊บ มาดิมาดิ โอ้ยโดนผมโดนผมโดน ยังไง ยังไงครับมาดิครับยังไง ปึ๊บเอออัดอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายทุกคนจะตายว่ะเดี๋ยวเคมาดิครับมาดิมาดิผมตายผมก็สู้ไม่ถอยผมบอกแค่นั้นแหละ อุ้ยอ้าวเยเช่เยเช่ว้าฮ่า อ่าฮ่า อ่าฮ่าวันนี้เราได้ล้างแค้นมันได้ล้างแค้นผมแล้วผมต้องเอาหน่อยแล้วต้องเอาหน่อยแล้วอยู่ไหนวะไอเลมอยู่ไหนวะ นู่นมันไปนู่นมันไปนู่นนะครับมันไปนู่นมันไปนู่นมันไปนู่นผมเอาผมเอามาดิผมเอาดูดไอ้นี่ครับดูดไอ้นี่ผมเอาหมดแคนอะไรวะเนี่ยแคนมันนี่ว่าใช่ปะบูดากอนแคนมันผมจำได้แคนมันนี่ว่าโอ้โหเยอะเยอะไอ้นี่เยอะ เยอะโอ้โหทุกคนผมหนีก่อนนะครับไม่ได้ไม่ได้ครับผมไม่ประมาทแล้วไอ้ดิวไม่ประมาทแล้ว มาดิมาดิ มาดิ อย่าเข้ามาใกล้ผมอย่าเข้ามาใกล้ผมแค่นั้นพอ นี่ไงสวนดิสวนดิรออะไรอ่ะสวนดินี่ไงมาดิไปไหนไปไหนก็หมดไปไหนก็หมด นี่ไง skill โอ้โหโอ้โหไม่ทันไม่ทันฟึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาดิครับไอ้นี่ก่อนผมเอาไอ้นี่ก่อนผมเล่นไอ้นี่ก่อนนะครับไอ้นี่มันจะตายไงมาดิมาดิ เออ อะไร ทำอะไรครับน้องจอเอ้ยมันมามันมามันมาเยอะโอ้โหมันมาเยอะมันมาเยอะมาดิครับทีละตัวเลยทีละตัวเลยเมื่อกี้ตรงไหนไอ้นี่โอ้โดนล้าผมโดนล้าไปแล้ว ไอเลมไอเลม อือไม่ได้วะไม่ได้วะมาดิครับเลมเลมเลมจังเหรอเลมจังเหรอฮะเฟี้ยวเหรอ มาดิครับไอเลมมา มา มาหัวหน้าแคนเหรออยากเจอว่ะ ง้างนี่นี่นี่ไงอัดเข้าไปครับผมเออจะตายมันจะตายทุกคนมันจะตายเฮ้ยมันจะตายมันจะหนีอ่ะอย่าหนีดิใจเป้าใจเป้าน้องพี่จะตายพี่ยังไม่หนีเลยน้องมาดิครับ มาดิมาทีละตัวเลยมาทีละเอ้ยไอ้นี่มันมาเสือกเว้ยมาเสือกเว้ยเฮ้ยมาเสือกเว้ยมาเสือกเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้คนอื่นเขาเขายังไม่เสือกเลยคนอื่นเขายังไม่เสือกเลยดูดิเอ้ยดูดิเกินไปเป้าเกินไปเป้าทุกคน เกินไปเป้าแคนป๊อตได้ป่ะเนี่ยแคนป๊อตได้ป่ะเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยผมเจอแคนป๊อตอะไรเนี่ย อะไรทำอะไรอ่ะนี่ผมเลือดน้อยจริงนะเนี่ยโอ้โหเลือดน้อยยังเอาผมไม่ลงเหรอหรืออะไร ฮะ หรืออะไรครับฮึ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว ลาเชอโบ โอ้ยโดนอีกแล้วดิวโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วแม่งทุกคนเดี๋ยวผมนะครับขอปิดคลิปแล้วผมไปไล่ พี วี พี ทีละตัวก่อนนะครับก็คลิปนี้ผมโดนยับอีกแล้วแม่งจะมาเปิดเขานะครับผมโอเคก็คลิปนี้ใครชอบฝากไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับกูรักคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม